สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบ่งปัน Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกนะครับก็จะมีเมนูดีๆนะครับเมนูใหม่ๆนะครับมาหรือว่าจะเป็นเมนูที่เป็นเมนูทั่วไปนะครับมาแบ่งปันกันนะครับสูตรในแบบฉบับของร้านเรานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เราเจอสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับเพื่อนๆ อยู่จังหวัดไหนเจอกันบ้างนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามา กันได้นะครับเพื่อนๆครับ เจออากาศหนาวไปปุ๊บยอดขายเป็นยังไงกันบ้างครับ คนไม่ค่อยกินน้ำกันไม่สั่งเครื่องดื่มกันเลยนะครับก็เป็นอากาศที่แปรปรวนนะครับตามสภาพอากาศของโลกนะครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าจะกลับมา เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับอากาศร้อนเหมือนเดิมแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับขายดิบขายดีกันเช่นเดิมนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูนี้เลยครับ เห็นวัตถุดิบอยู่ข้างหน้านี้นะครับเห็นมีน้ำผึ้งเห็นมีมะนาวอัญชันนะครับ เราจะมาทำเมนู น้ำผึ้งมะนาวและก็น้ำผึ้งมะนาวอัญชันกันนะครับเอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ครับวันนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นแก้ว18ออนนะครับแก้วเล็กนะครับก็เดี๋ยว ผมจะ เริ่ม จากเมนูแรกนะครับเป็นน้ำผึ้งมะนาวนะครับ ผมจะ เมนูนี้นะครับคือกำไรจะเยอะมากนะครับเพราะว่าเราจะใช้แค่น้ำร้อนนะครับผสมกับน้ำผึ้งนะครับ โอเคผมจะกดมาน้ำร้อนมาอยู่ที่100 ml นะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้น้ำเชื่อมนะครับ เป็นไซรัปน้ำเชื่อมนะครับ บีบมาอยู่ที่ประมาณ 10 ml นะครับผม แล้วก็น้ำผึ้งเนี่ยผมเลือกใช้เป็นน้ำผึ้งตัวนี้นะครับเพื่อน ภูไผ่คือไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะฮะหรือว่าเพื่อนๆใช้น้ำผึ้งตัวไหนอยู่ก็ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับว่ากลิ่นรสชาติเป็นยังไงส่วนตัวเนี้ยผมว่าก็กลิ่นก็หอม กำลังดีนะครับสำหรับขายในราคา แก้ว35 บาทประมาณนี้นะครับ นะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปอีก30 ml นะครับผม นะครับ น้ำผึ้งตัวนี้นะครับก็ จริงๆต้นทุนเนี่ย น้ำผึ้งมะนาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ5 บาทเองนะครับเพื่อนๆ5 บาทเองเนาะ คือกำไรจะดีมากนะครับ ก็ลองไป ตั้งราคาขายกันดูนะครับว่าจะขายเท่าไหร่ตาม ทำเลของเรานะครับ ก็คนน้ำนะครับให้น้ำผึ้งละลายนะครับหลังจากนั้นผมจะใส่ ผงมะนาวคนอนะครับผม ซึ่งทำไมผมถึงเลือกใช้ผงมะนาวคนอนะครับเพราะว่าหนึ่งแหละ ตัว เราจะสะดวกสบายในการเก็บวัตถุดิบนะครับผม แล้วก็ความเปรี้ยวก็ สามารถคุมได้นะครับผมจะใส่ประมาณ1ช้อนชาประมาณนี้นะครับถ้าชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มได้อีกนะครับ แล้วก็ตัวผงมะนาวคนอร์เนี่ยก็อีกอย่างคือมันสามารถคุมต้นทุนได้นะครับ ส่วนร้านไหนที่ใช้มะนาวสดอยู่ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ เอามาแบ่งปันกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสะดวกสบายเนาะโอเคเสร็จแล้วครับน้ำผึ้งมะนาวเทใส่แก้วเลย นะครับเดี๋ยวใส่น้ำแข็งนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับน้ำผึ้งมะนาว แก้วไซส์18 ออนซ์นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็สามารถขายได้เริ่มต้นตั้งแต่20 บาท25 บาท30 บาทได้เลยนะครับนี่ ก็ถ้า นะครับจะให้สวยงามก็เพิ่มตัว ฝานมะนาวบางๆนะครับ วางลงไปได้นะครับเพื่อนๆวางลงไปตรงนี้เสร็จแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับเราจะทำ น้ำผึ้งมะนาว อัญชันกันนะครับ ซึ่ง ตัวอัญชันเนี่ย ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ตามห้างแมคโครนะครับผม ราคา1ห่อ50 กรัม ซื้อราคา35 บาทนะครับใช้ได้เยอะมากนะครับ โอเคเดี๋ยว เราไปดูวิธีการทำเลยครับ โอเคครับเมนูน้ำผึ้งมะนาวอัญชันนะครับผมก็ จะเตรียมตัว อัญชันน้ำอัญชันไว้ก่อนนะครับ ผมจะใช้น้ำร้อนนะครับมาแช่ตัวดอกอัญชันไว้ก่อนนะครับ เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ 50 ml นะครับ ดอกอัญชันนะครับผมจะใช้อยู่แค่ประมาณ 2-3 ดอกนะฮะคืออยู่ที่สีความเข้มนะครับถ้าชอบเข้มมากก็ใส่ ไปหลายๆดอกได้นะครับแต่ว่าผมว่า3ดอกเนี่ย4ดอกเนี่ยก็กำลังดีนะครับ แช่ไว้ประมาณ 2-5 นาทีนะครับ ในน้ำร้อนนะครับ เพื่อนๆอยากจะเตรียมตัวน้ำอัญชันไว้ก่อนก็ได้นะครับตามยอดขายของเรานะครับก็ ครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำ น้ำผึ้งมะนาวก่อนนะครับ กดน้ำมาที่100 ml เหมือนเดิมครับ แล้วก็น้ำเชื่อม10 ml เพื่อนๆท่านไหนจะไม่ใช้น้ำเชื่อมก็ได้นะครับจะใช้น้ำผึ้ง40 ml เลยก็ได้นะครับ แต่ผมใช้น้ำผึ้งไปด้วยเพื่อบอกตรงเลยก็คือเพื่อประหยัดด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หวานมากหวานน้อยก็ลองลดน้ำเชื่อมลงได้นะครับ น้ำที่ใช้สำหรับชงนะครับผมก็แนะนำว่าเป็นน้ำอุ่นหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะต้องละลายตัวน้ำผึ้งแล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ แก้วไว้กันเลยนะครับ น้ำผึ้งมะนาวได้แล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่เราแช่ดอกอัญชันไว้นะครับ ประมาณ5นาทีนะครับเพื่อนๆสีก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เข้มมากกว่านี้นะครับ ก็แช่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นน้ำร้อนนะครับเพื่อนๆก็รสชาตินะครับ ถึงแช่ไปใช้เวลานานๆแช่ไปนานๆผมว่ารสชาติก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนะครับ รสชาติก็ออกจากแนวจืดๆด้วยซ้ำนะครับผมโอเคครับ ตักน้ำแข็งเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ดอกอัญชันนะครับผมที่เราแช่ไว้นะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ 40-50 ml นะครับ นี่นะครับสีจะประมาณนี้นะครับ ก็เทราดด้านบนไปเลยนะครับ ถ้ามี ดอก อัญชันวางอีกก็ได้นะครับ หรือมีตัว มะนาวฝานบางๆนะครับ ก็เทราดด้านบนได้นี่ครับสีสันก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สองเมนูนะครับผมก็น้ำผึ้งมะนาวนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวอัญชันนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำขายกันได้นะครับ เมนูนี้ผมก็ขายอยู่ที่35 บาทนะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะก็กด Subscribe ช่องแบ่งปันไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาแบ่งปันเมนูอะไรอีกนะครับ เพื่อนๆจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ขายดิบขายดีโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ